ไม่แห้วไม่แห้วจะไปได้แห้วได้ไง สภาพนี้โถเรามัน
แต่ผมยังไม่แห้วเลย
เออเทพเทพกันทางนั้นเราจะมาแห้วได้ไง
ยังไม่ได้ใส่น้ำเลย
เรามัน
เออเนี่ยใส่น้ำเลยเนี่ยน้ำดีๆเนี่ย
เดี๋ยวเอาน้ำที่นี่เอ้ยเนี่ยมีกระบอกพอดี
เรามันระดับเทพกันทางนั้นจะมาแห้วได้ไง
กระป๋องเขาเนี่ยตักเลย
อือหือ มีตัวกัดนะฮะ อือหือ อือหือ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
ครับสวัสดีครับผมเพื่อนๆผู้ที่ชื่นชอบการตกปลาทั้งหลายนี่วันนี้มากันนะนิวนี่นี่นี่ ดำเนินสะดวกดำเนิน วอนวอน พวกวอนจัด มานั่งพักนะฮะนั่งรอเดี๋ยวไปหาน้องอีกคนหนึ่งนะฮะที่เขาจะพาเข้าหมายนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ดำเนินจะดำเนินไปได้ด้วยดีหรือเปล่านะฮะไปเดี๋ยวจะติดตามเขาดูครับผมแบบเป็นรัวแต่เช้าเลยแม่ง
ลองดูครับว่าจะดำเนินสะดวกหรือว่าดำเนินสะดุด
ตื่นเช้ามานะจะลวนๆหน่อยตื่นตั้งแต่ตีสองอะ หวนจัดนี่นี่นี่บิดมา สองนักซิ่งสายฟ้าอืมวันนี้จะไปหวดล่องสวนดำเนิน ตามดูนะครับ มาครับผม จัดช่อนร่องสวนกันหน่อย นี่ ร่องนี้น่าสนใจ มีมีแหน มีแหนมีแหน อันนี้น่าสนใจ อะไรวะ อืมอะไรไม่รู้นะ หรือว่ามันติดแหนวะ อืม อุ้ย อืมโอ้โห ไอ้บ้า สัตว์ถุงถูมุดถุงไปเลย อะไรวะ เฮ้ย แหมไม่น่าส่งยาวเลย <laughs> เฮ้ย ปะโถ มันไม่ไม่ใช่หลังนี้ฮะ
ไม่ใช่ครับคนละหางอ๋อที่พี่แซวว่าพี่ไปจะได้
เออที่พีไปแล้วได้อะ
ผมได้รัวๆเลย
นี่ไงล่ะอุ้ย ไอ้นั่นปลายคันฟาด อืม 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 อ้าย กัดไม่โดนนะ ร่องนี้มีหลายตัวเนี่ย เอาใกล้ๆก่อนเว้ย ไม่ตัวใกล้นี่ก็ไม่กัด อืม มาโอ้โห เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยสามตัวแล้ววันนี้ เป็นอะไรวะเนี่ย สามตัวแล้ว เอออัน อันเป็นอะไรครับเนี่ย มีตัวกัดนะฮะ อยู่ อยู่ โอ้โห มาแล้วหนึ่งแต้ม ไม่แห้วแล้วครับผม มานะฮะ ฮ่า ไม่แห้วไม่แห้ว มา ช่อนดำเนิน ไม่แห้วนะฮะ กบนิวตรอน <laughs> เอ้ยอะไรวะไซโค มานี่นะฮะ ไซโครไซโคร โอ้โห ไป ไปหาต่อนะฮะ ไม่แห้วไม่แห้วมันจะไปได้แห้วได้ไง สภาพนี้โถเรามัน
ขนาดผมยังไม่แห้วเลย
เออเทพเทพกันทางนั้นเราจะมาแห้วได้ไง
ยังไม่ได้ใส่น้ำเลย
เรามัน
เออเนี่ยใส่น้ำเลยเนี่ยน้ำดีๆเนี่ย
เดี๋ยวเอาน้ำที่นี่เอ้ยเนี่ยมีกระบอกพอดีพี่
เออ
เรามันระดับเทพกันทางนั้นจะมาแห้วได้ไง
กระป๋องแถวเนี่ยตักเลย
เอาจริงอะ อะ
ตอนรอบก่อนนะป้อมมาผมกระโดดโชว์ไปแล้วรอบนี้โดดโชว์พี่อ่านจะเป็นไร
เอาสิครับงั้นก็ โทรศัพท์อยู่ไหนอะ
เนี่ยเก็บทุกอย่างมาละ
แล้วในกระเป๋าหน้าอะไรอะ จะโชว์โก้อีกแล้ว เอาละเอาละ
โอ้ย
เหยื่อของพ่อเป็นที่รักนะฮะจะโดดแล้วเฮ้ยวับอุ้ยหูยยังโหดเลยว่ะ โคตรไกลอ่ะ
ผมขายาว
เออ มามา
ผมว่าตะกิ้ว
โอ้ยในวิ่งรันเวย์ไกล รันเวย์ยาว นานนานอันนี้รันเวย์ยาว อืม มาตัวที่สองนะฮะ อืออันนี้เต็มกรึบเต็มกรึบ โอ้โหก็จะได้แต่ละตัวนะฮะ ไอ้เจ้าน้องนั่นก็ได้ไปหลายตัวแล้วแต่ผมเนี่ยเพิ่งได้ตัวที่สองเอง นั้นนิวเขาได้ไปหลายตัวนะฮะ มา ตัวนี้ก็เต็มรักอยู่ นี่ กรึบไปเลย อือหือ อันนี้คือกลืนเลย เดี๋ยว เอาคีมก่อน อย่าให้มันเหยียดหยามแล้วได้ไปตีไป อย่าให้มันแบบเฮ้ยผมได้หลายตัวอย่างเงี้ย
เจ้าถิ่นแบบไม่ไม่เอาอะไรเลย
เออ จัดเลยจัดเลย
มันหายไปไหนแล้วพี่
<coughs>
มันกวนแล้ว มันได้ขยับเลยไม่กล้าตกอ่ะ
อืม มีตัวเล็กนะฮะตัวเล็กดันมา แต่น่าจะเล็กเลย อือหือ อือหือโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนดู
โอ้โหนึกว่าไม่ได้แล้ว แหมตัวที่สามก็มาแล้ว กรุบกริบกรุบกริบ แต่ละจะเอาไหมเนี่ย น่ารักจัด โอเคได้ นี่นะฮะตัวที่สามมาแล้ว
เอ้ยหลุดหลุดไอ้เหี้ยหลุด โอ้ย โอ้ยพี่อ่านใจดี
เออตัวสวยเลยอ่ะ
โหตกใจเลยเมื่อกี้ ตีอยู่บนรถอยู่ๆกัดเฉยเลย
เออ ไม้เดียวเลย
ตีอะพี่
ฮะ
พี่พี่พี่นิวเขาได้ตัวแล้วนะ
เหรอ
ใช่อุ้ยพี่อ่านกัดอีกแล้ว
จัดดิ
แต่ไม่โดน ตัวนี้ค่อยเก็บตีก่อน โหแล้วลืมเปิดกล้อง
อุ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เฮ้ยมึงเอางี้เลยเหรอ
อะไรพี่
นก
ทำไม
มันมาคาบเหยื่อต่อหน้าเลย
เหมือนผมจะ work เท็กซัสผมเล่นเท็กซัสดีกว่า
อ๋อเมื่อกี้ได้เท็กซัสเหรอ
ว่าโดนนำไปเยอะ
เมื่อกี้ได้เท็กซัสเหรอ
ใช่ครับ ใต้น้ำพี่
อืม
พอเคาะมาเนี่ยมันก็กัด
นั่นแหละ ตีตื้นเขาพี่นิวมันไปใหญ่แล้ว
เนี่ยไซส์สวยเลย พี่พี่อ่านไปกับผมไหม
ไปไหนอะ
พี่พี่เข้าไปแล้วพี่วัดปลาลึก
อ๋อ โอ้โห แม่ ปลาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ตัวสวยอยู่เลยอะ จัดไปจัดไป ตีตื้นกันหน่อย
บอกแล้วว่า
นี่มานี่นะต้องกินนี่
แค่นี้นะ
บางคนทีต้อง หอยทอดหอยทอดไม่เหมือนที่อื่นแป้งเหนียวหนึบนุ่มหนับ แล้วเดี๋ยวไปรุยต่อ มีตัวกัดนะฮะ ตัวไม่ใหญ่ อื้อหือ ตัวไม่ใหญ่ฮะ ตัวที่สี่ของผมมาแล้ว ตัวที่สี่โอ้โหเลือดละสาดเลย หัวนี้หน่อย หัวนี้สวย อืมเฮ้ยโอ้โหนึกว่าหลุดโอ้โหหลุดเฮ้ยกระส่งหลุด เฮ้ย อือหือ กระส่งหลุดหือ กระส่งหลุดตัวลายพอยเลย โอ้ โคตรเซ็งเลยวะ กระส่งหลุด หลุดลายพอยเลย อ่ะแล้วก็ปลาไปไว้ไหนเลยวะเนี่ย
ตรงไหนพี่
เนี่ยซุกๆไว้น่ะ
โดนแล้วพี่
โอ้โหเอ้ยโดนไหม
โดน
โดนโอ้โห บินมาเลย
สายวิ่ง
โอ้โห
โอ้
แม่ง
มันเจ็บไปทั้งหัวใจ
โอ้โห อ่า อะไรวะ
มันเจ็บไปทั้งหัวใจ
โหมึงหม่งไอ้นี่เลยเหรอวะหม่งท่อเลยอะ ตาย
โอ้โหแล้วตรงเดียวผมเลยวัดมันหลุด
พี่ มาพับกบ หมายสุดท้ายของเราในวันนี้ เราก็จะกลับไปหาบรรพบุรุษสักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก่อนที่เราจะกลับกาญจนบุรี มาพับกบก่อนสักแป๊บ อืมหืมเฮ้ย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 โอ้โห มันจะเข้าไปในไอ้นี่อีกแล้ว นี่ แหม นึกว่านึกว่าจะเข้าไปใต้ทางมะพร้าวอีกแล้วนะฮะ เสียววาบเลย หมายสวยนะต้องได้ตัวแล้วสมกับที่สวยจริงๆมีตัวอยู่จริงนะฮะ กลืนเอื้อกันเลย ติดลิ้นเลยนะฮะ มาครับวันนี้ก็ หมดเวลานะฮะเดี๋ยวจะไปหาย่าสักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ค่อยขี่รถกลับเมืองกาญนะฮะอีกร้อยกว่าโลเลยนะ สองคนกันนะนิววันนี้ก็ปาก็ให้น้องพีไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแยกย้ายกันออกมาแล้วผมก็ได้ไปห้าแต้มหลุดไปห้าแต้มนะฮะแหมฮอตเหลือเกินวันนี้ส่วนนั้นนิวเขาก็รวยอยู่แปดตัวแล้วมั้ง แล้วก็มีล้มกิ้งล้มโชว์ด้วยนะ ฮอตเขาแล้ววันนี้มีโชว์โชว์โจ๊ก <laughs> ไปโอเคครับผมเดี๋ยวผมไปหายาก่อน แล้วเดี๋ยวต้องเดินทางไกลนะโอเคครับไว้พบกันใหม่ทริปหน้านะครับผม สวัสดีครับ